เทรดอีกรอบหนึ่งเนี่ยที่จากพอร์ตเท่าไหร่นะพันเหรียญ
พอพันเหรียญ
ตอนนี้พอร์ตเท่าไหร่ครับ
สองพันเจ็ด
ในระยะเวลาเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือน
ครับตอนนั้นก็คือตั้งเป้าตามเป้าทุกวันถอนได้อาทิตย์ละพันเหรียญพันเหรียญพันเหรียญตลอด
ในวงการ Forex เนี่ยคือในคนที่เขาไม่รู้จัก Forex เนี่ยเขามองภาพ
อืม
Forex คือการที่แบบระดมทุน
อ่า
หลอกลวงอะไรเงี้ยครับเขียวยาวๆเลยคราวนี้มาดูยอดรวมทั้งหมดเนี่ย
ครับ
สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญโอ้โหเทรดไม่ถึงเดือนอย่างตึงเขาบอก
อยากเอาอาจารย์
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับผมนะครับโค้ชทีธีรวัฒน์จิรพัฒน์ผู้รังสีนะครับโค้ชประจำสถาบันฟาสบูและวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่เรียนมาสองเดือนนะได้ผลกำไร profit เนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เขากันว่าเป็นยังไงและอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยทำกำไรได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสองเดือนเดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยครับวันนี้เราก็อยู่กันกับพี่อ้น เอช พี สอง เดี๋ยวให้พี่อ้นแนะนำตัวสักเล็กน้อย
ครับ ชื่อธนิตพงษ์พงษ์หิรัญมาภาวินชื่ออ้นครับรับเหมาติดตั้งกระจกครับ
แล้วมาเจอ Forex ได้ไงครับ
ดู Facebook แล้วเจอโค้ชโบ้
อ่า
นั่งเทรดน่าจะจำไม่ผิดที่ร้านกาแฟน่าจะเขาใหญ่
อ่าเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
อ่ามองมองแบบบ้านหลังละร้อยกว่าล้านอะไรประมาณนี้ก็เลยเอ้ยเออน่าน่าสนใจเลยลองเข้ามาเรียนดูศึกษาดู
พอเราเรียนไปเนี่ยเราก็พอมองเห็นภาพคร่าวๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ว่าแบบมันไปจุดไหนได้บ้าง
ใช่
แล้วเป้าหมายแรกของพี่ตอนที่มาเทรดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นก็คือตั้งเป้าตามเป้าทุกวันถอนได้อาทิตย์ละพันเหรียญพันเหรียญพันเหรียญตลอด
เข้ามาเรียนเนี่ยก็คือได้ผลลัพธ์เนี่ยอาทิตย์ละพันเหรียญพันเหรียญพันเหรียญสัปดาห์ละสามหมื่นสามหมื่นแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่
ใช่ครับ ก็ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองเนาะก็เอาเงินทุกที่ที่ได้ตอนนั้นนะไปลงกับงานหมดเลย แล้วก็ได้หยุดพักไป
อืม ก็คือตอนตอนตอนนั้นมีโควิดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็กิจการที่พี่ทำอยู่เนี่ยมันโดนผลกระทบ
อ่าใช่
เราก็ต้องเอ่อเทรดแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปโปะจนแบบพอร์ตเราคือเทรดต่อไม่ได้เราก็ไปไปพยุงกิจการก่อนแต่สุดท้ายทำให้เราต้องหยุดเทรดไป
ใช่ ใช่
ผ่านมาเป็นไงบ้างพี่
กลับมาเริ่มใหม่
กลับมาเริ่มใหม่อีกทีนึงอะไรที่ทำให้พี่แบบกลับมาเริ่ม Forex อีกทีนึงตอนนั้นคิดยังไงพี่
ผมว่ามันมันสามารถพาพาตัวเราไปไปได้อะอิสรภาพทางการเงินเวลาเราเราสามารถไปไหนแล้วก็หาเงินก็ได้คืออยากไปเที่ยวแล้วก็หาเงินได้
ตอนที่เราเริ่มเรียนนะพี่ Forex เนี่ยสำหรับพี่อ่ะมันง่ายหรือยากครับ
ตอนแรกก็มองอุ้ยจะทำได้ปะวะแต่พอเริ่มได้ลองเทรดดูเฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่หว่า
อืม
แล้วบวกด้วยเทคนิคที่โค้ชสอนก็ไม่ได้ยากอะไร
พี่รู้จัก Forex แล้วก็เรียนที่แรกก็คือที่ฟาสบูเลยไหม
ใช่ครับที่เดียว
ที่เดียวเลย
ใช่ครับไม่เคยไปที่อื่นเลยเชื่อมั่นว่าโค้ชทุกคนสอนเราได้
อืม อ่า พี่ เข้ามาเรียนเนี่ยระยะเวลาในการเรียนตอนเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นจากไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยจนมาเป็นเนี่ยใช้เวลานานไหมพี่ที่เทรดได้สัปดาห์ละพันเหรียญพันเหรียญสามหมื่นสองหมื่น
ครั้ง ครั้งแรกอะนานไหมประมาณสองเดือนครับ
สองเดือน
พอสองเดือนปุ๊บเริ่มเติมพอร์ตพันก็เริ่มค่อยๆขยับขยับไปเรื่อย
แล้วก็ตอนที่หยุดไปแล้วก็กลับมาเทรดอีกรอบนึงเนี่ยที่จากพอร์ตเท่าไหร่นะพันเหรียญ
ๆพอร์ตพันเหรียญ
ตอนนี้พอร์ตเท่าไหร่ครับ
สองพันเจ็ด
ในระยะเวลาเท่าไหร่พี่
ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือน
ครับ
คือต่อให้เราเลิกไปแต่พอเราเป็นแล้วมันมาเลยฟื้นนิดๆหน่อยๆแล้วพี่มีครั้งที่แบบเคยเสียเยอะๆไหม
ใช่ก็ก็ต้องมาฟื้นฟูนิดนึง ก็เคยเสียสุดท้ายก่อนเลิกก็คือคาไว้พันเหรียญก็ปล่อยแตกแค่นั้นแล้วก็จบแล้วก็หยุดหยุดมาแล้วมาเริ่มใหม่แค่นี้โอ้
อืม อืม คือต้องบอกแบบนี้ว่าในวงการ Forex เนี่ยคือในคนที่เขาไม่รู้จัก Forex เนี่ยเขามองภาพ
อืม
Forex คือการที่แบบระดมทุน
อ่า
หลอกลวงอะไรเงี้ยครับซึ่งผมเชื่อว่าพี่อ้นก็เคยได้ฟังเรื่องแบบนี้มาก่อนที่เข้ามาเริ่มศึกษาแต่หลังจากพี่เข้ามาศึกษาเนี่ยแล้วมาเทรดได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยพี่มองมุมมอง
ครับ
Forex แล้วอยากจะบอกกับคนที่เขาไม่ได้รู้จัก Forex มาก่อนเนี่ยในมุมมองลักษณะยังไงบ้างครับ
ก็จะบอกว่ามันมันไม่ใช่การระดมทุนนะ มันอยู่ที่มือมือเราแท้ๆเลยว่าเราจะสร้างมันได้หรือเปล่า
คือด้วยตัวเนื้องาน Forex เนี่ยจริงๆเนี่ยมันคือการเทรดเองเก็งกำไรด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่
มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยมีความรู้พอหรือเปล่า
ใช่
แต่ถ้าเราไม่มีความรู้แล้วเราเราไปฝากคนอื่นเทรดเนี่ยแล้วโดนเขาโกงไปเนี่ยเราก็คือเราไม่มีความรู้ที่จะทำเงินเอง
ครับ อ่าเราเราเราจะมองว่าโฟเล็กไม่ดีแล้ว
อ่า
อ่า
ตอนนี้พี่อยากฝากอะไรกับเพื่อนๆหรือว่าคนที่เขากำลังจะเข้ามาศึกษา Forex อยู่บ้างครับ
ก็อยากให้มาลองนะผมว่าดีไปได้ถ้าเราตั้งใจมันจริงๆมีโอกาสแบบหารายได้ได้เยอะๆ
คราวนี้ Forex เนี่ยผมเชื่อว่าพี่อาจจะเจอเห็นหลายที่อ่าที่เขาแบบทำโฆษณากันหรือว่าหลายรูปแบบที่มีสัญญาณเอ่อที่มีโปรแกรมเทรดอัตโนมัติอะไรเงี้ยทำไมพี่ถึงเลือก Fastbull และเลือกเทรดด้วยตัวเองครับ
เอาไอ้พวกอะไรนะ